สวัสดีครับผม ตอนนี้ศูนย์อยู่ที่สะพานพระปกเกล้านะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับพาทุกคนมาดูเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ ศูนย์นั่งอยู่ข้างบนนะครับผม อยู่ข้างบนสวนนะครับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับผม ซึ่งคลิปก่อนนะศูนย์ไปยืนอยู่ตรงโน้นทุกคน สะพานครับผมนี่ครับ ขึ้นมาสูง ขึ้นอีกนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามุมมอง จุดนี้จะสวยงามอลังการขนาดไหนนะครับผมตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เรือก็มาแล้วทุกคนน่าจะเป็นเรือ สามชั้นนะครับผม นะครับ ก็เราก็จะได้เห็นมุมมุมเมืองครับผมมุมตึกเยอะแยะมากมายนะครับผมเยอะมากครับผม จะเห็นตึก King Power มหานคร ตึกของไอคอนสยามนะครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ชมวิวกรุงเทพมหานครได้อย่าง สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับผม นะครับ ตอนนี้เรือก็ใกล้เข้ามาแล้วครับผม ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ผู้คนเต็มชั้นดาดฟ้าเลยครับผม ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาข้างบนครับ มา ชมวิวบรรยากาศ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ต้องบอกเลยว่ามุมเมืองมุมนี้สวยมาก นี่ครับ เนี่ยครับผมก็จะมี เรือนำเที่ยวเจ้าพระยาครับผมราคาค่าตั๋ว สี่สิบ บาทต่อเที่ยวครับ แต่ว่าก็จะมี one day pass ก็มีทุกคน ถ้าแบบนักท่องเที่ยวท่านไหนนะครับผมอยากจะเที่ยวตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็แนะนำ ให้ซื้อเป็น one day pass นะครับผม ขึ้นลงได้ นะทุกท่าเรือนะครับผมที่เขาจอด นี่ครับนักท่องเที่ยวก็จะเต็มเรือเลยครับผม โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคน เรือนำเที่ยวเจ้าพระยาครับผม จะสังเกตได้ว่าข้างล่างนี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่จะไปเต็มกันอยู่ข้างบนนะครับผม สุดๆครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับผม เยอะมากๆครับ เรือสำราญก็ค่อยๆดันครับผมเพื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้ รับ วิวภาพบรรยากาศได้อย่าง สวยงามมากที่สุดครับ เป็นเรือสามชั้นนะครับผม The Luxury White ดูหัวเรือครับผม ก็จะมีที่นั่ง ทานอาหารจิบ เครื่องดื่ม ด้านหลังก็จะเป็นโซนที่แบบ มาตักอาหารนะครับผม แล้วก็เป็นวาวาเทเนอร์ตรงกลาง ยังเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาเรามาดูกันว่าเป็นเรืออะไรบ้างนะครับผมเป็นของบริษัทไหนบ้างนะครับ เท่าที่เห็นนี้ถ้าเท่าที่แบบจำได้นะก็จะมีแบบ Alanka Cruise หรือเจ้าพระยา Princess Millennium Cruise นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช่ไหม ตามกันมาติดๆเลยครับผม นะครับ เรือข้ามฟากก็แบบข้ามฟากครับผมจุดนั้นมันจะเป็นท่าข้ามฟากระหว่างท่าเรือ ราชวงศ์กับท่าดินแดงครับผม นะครับมากันแล้ว ตามกันมาติดๆเลยครับผมสีดำ ก็จะมีทั้งเรือที่มีหลังคาแล้วก็เรือที่แบบเปิดประทุน นี่คือเจ้าพระยาปรินเซส เจ้าพระยาปรินเซสเจ็ดนะครับผมเขาก็น่าจะมีหลายลำนะ ครับนักท่องเที่ยวก็เต็มนะครับผม ถัดไป เป็นเรืออะไรเอ่ยทุกคนดู เป็น White Orchid นะครับผม White Orchid Cruise นี่ครับก็จะเป็นเรือที่มีชั้นดาดฟ้านะครับผม เป็นเรือสามชั้นนะ White Orchid River River Cruise ตอนนี้ศูนย์รอเรือ Royal Galaxy นะครับผม เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุด เป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม แล้วก็ ลำนี้ก็คือ White Orchid เหมือนกันครับผม นี่ครับอีก หนึ่งลำครับผม เจ้าพระยาปรินเซสสี่ เจ้าพระยาปรินเซสนี่น่าจะมีหลายลำมากๆครับผม เมื่อกี้เราก็เห็น ลำที่เจ็ดนะครับผม อันนี้เป็นลำที่สี่ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นเรือที่จะมุ่งหน้าไปยังเอเชียทีคนะครับผม มาจาก ท่าพระอาทิตย์ครับ ไปแล้วทุกคน ท่าเรือต่อไปคือ ราชวงศ์ครับผม แล้วก็อีกลำนั้นก็จะ มุ่งหน้ามาแล้วครับผม จากเอเชียทีค ไป ท่าพระอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยครับผมดูครับผมข้างบน อัดกันเต็มแน่นมากๆครับ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวเยอะสุดๆครับ ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับผมลำนี้ นะครับผมตอนนี้ Royal Galaxy ก็มาแล้วครับผมโอ้ทุกคนไกลๆนะครับผม แล้วก็มันจะมีเรือลำหนึ่งนี่ข้างหน้านี่ เพิ่งจะเคยเห็นมันเป็นเรืออะไรทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือไม้หรือเปล่านะครับผมดูด้วยกัน อ๋อทุกคนดูครับผมรูปทรงแปลกๆเนาะเรือลำนี้ โอ้ หันหัวกลับแล้วทุกคน อ๋อน่าจะไปรับนักท่องเที่ยวครับผมตอนนี้ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวสักคนเลยครับผม มาเรามาดูกันว่า Royal Galaxy คนจะเยอะขนาดไหนนะครับผม ศูนย์ยกให้เป็นเรือที่แบบโอ้โหสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นเรือใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม แต่ดูจากระยะไกลที่สุดตาที่สุดที่เท่าที่ตาศูนย์มองเห็นเนี่ยคือผู้คนเยอะมากๆครับผม นะครับ ก็ส่วนมากแล้ว ก็จะมีแค่สามชั้นนั่นนะครับผมเรือ เรือสำราญที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม สูงสุด สามชั้นนะครับเรือลำใหญ่เนี่ย น่าจะไม่สูงมากไปกว่านั้นแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับผม มาดูแล้วกันว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ